ขนาดฉันโพสต์เรื่องไร้สาระแบบนี้ยังมียอดไลค์ถึง 1,000 เลยเหรอ ฉัน ขอโทษ ได้เวลาตื่นแล้ว ฉันชื่อ Shingeki no Eroko ฉันใช้เวลาของฉันในการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวคนเดียว ฉันเป็นนี้ แต่ถึงอย่างนั้น account ของฉันก็ยังเป็นที่นิยมยอดติดตามก็มีตั้งแต่ 100,000 คน แม้ว่าฉันบอกว่าเงินออมของฉันหมดแล้ว ชีวิตนี้ในอุดมคติของฉันสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการในวันนี้ <sighs> ใช้เวลาทั้งวันเพลิดเพลินกับอนิเมะและเกมมีความสุขจังนะ โดยเฉพาะใน master นี้อนิเมะที่ฉันติดตามออกเยอะเลย แต่วันนี้ฉันต้องทำงานแล้วอะ <sighs> แล้วฉันก็ต้องห่างจากแฟนฉันอีก แฟนจำลอง เฮ้อ ในขณะที่แฟนฉันอายุ 17 อยู่ตลอด ในชั่วพริบตา ฉันอายุปาเข้าไป 27 แล้ว ฉันจะทำยังไงต่อไปดี ทำงานที่ศูนย์ซ่อมบำรุง สวัสดีค่ะ ฉันชื่อชินโดเอรุโกะ จะมาทำงานที่นี่วันแรกค่ะ เพราะฉันชื่อเอรุโกะ หลายๆคนเลยชอบเรียกฉันว่าเอรุโกะ แต่มันไม่ใช่ เอรุโกะ แต่เป็นเอรุโกะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่มีใครเขาทำแบบนั้นหรอก ผมสึงิดะ เป็นตัวแทนประธาน แม้ว่านี่จะเป็นงานบริหารซ่อมบำรุง แต่งานก็ไม่ได้หนักมากนัก
เยี่ยมไปเลย ดูเหมือนงานนี้จะเหมาะกับฉันนะ
อ้อมีอีกคนมาทำงานด้วย แต่อยู่คนละกะกับเธอ อาจจะไม่ได้เจอพวกเขา
อืม แล้วฉันจะต้องทำอะไร
อ๋อ ใช่ วันนี้เธอทำงานวันแรกสินะ ฉันให้เธอทำงานความสะอาดแล้วกัน
<laughs> ชายคนนี้น้องชายเขาต้องใหญ่มากแน่ๆ
นี่ คุณชินโด ฟังอยู่หรือเปล่า
เฮ้ โอ้ บ้าเอ้ย ฉันหลงกลายไปเป็นเอโรโกะโดยไม่ตั้งใจ อ่ะ ทำความสะอาดใช่ไหม ฉันโอเคเลยค่ะ ถึงจะไม่เคยทำความสะอาดห้องตัวเองเลยก็เถอะ <laughs> จะรอดไหมล่ะเนี่ย
จริงเหรอ เยี่ยมไปเลยนะครับ
เยี่ยม ถ้าได้ทำงานคนเดียวแล้วก็จะได้มีเวลาจินตนาการถึงแฟนได้อย่างอิสระเลย งานนี้ต้องถูกสร้างมาเพื่อคนอย่างฉันอย่างแน่นอน
เออ งั้นผมจะส่งไปทำงานนี้สองคนนะ
อ่ะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ทำงานสองคน ฉันอยู่แต่คนเดียวนี่ เว
ขอโทษทีที่มาถึงช้าครับบอส พอดีผมตื่นสายน่ะ เฮ้องงชะมัดเลย
เอ๊ะ นักเรียนม.ปลายแต่ใส่ชุดนักเรียนด้วย
นี่โฮชิคุง ฉันฟังยังไม่ได้บอกสินะ ว่ามีพนักงานใหม่ มาวันนี้น่ะ นี่คือคุณชินโดเพื่อนร่วมงานใหม่ของนาย
อ่ะ สวัสดีครับคุณชินโด สวัสดีค่ะ
โฮชิคุง ก็สอนงานเธอด้วยล่ะ ผมมีงานต้องทำ เพราะงั้น ผมคงไม่ได้อยู่ด้วย
ไงเป็นงั้น ผมก็เพิ่งมาทำงานได้ไม่นานเองนะ ฉันจะทำยังไงดี เฮ้ย เด็กคนนี้ตรงสเปคฉันเลยอ่ะ
ไม่นะ เขายังเป็นนักเรียนอยู่เลย เอโรโกะในตัวฉันใจเย็นก่อนนะ
ฉันชื่อชินโด เอรุโกะค่ะ อายุ 25 ปี ฉันจะโกหกอายุกันทำไมเนี่ย หลายคนเรียกฉันว่าเอรุโกะซึ่งนั่นมันผิด แต่ฉันชื่อเอรุโกะ ฉันพูดไม่คิดอีกแล้วอะ อายุของฉันมันก็อยู่ในใบประวัตินี่นะ แล้วฉันจะโกหกไปทำไมกันเนี่ย ฉันทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย
ใหญ่โคตร เธอโคตรใหญ่เลย ณ ตอนนี้พวกผู้ชายให้ความสนใจกับหน้าอกของเธออย่างมาก
ทำความสะอาดโรงอาบน้ำสาธารณะเหรอ
ใช่แล้วครับ สถานที่ทำงานของเราแต่ละวันจะไม่เหมือนกันครับ
งั้นเหรอ อย่างที่คิดเลย บริการซ่อมบำรุงนี่ เอ๊ะ นั่นมันหมายความว่ายังไง มีแค่ฉันกับเด็กม.ปลายในโรงอาบน้ำนี่ละสิ ฉันจะถูพื้นนะ
ครับผม ถึงทำความสะอาดมันจะยาก ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่ผมจะต้องอธิบายใช่ไหม
เขาเย็นชาจัง เขาเป็นปัญหาจัง ฉันคาดหวังอะไรที่นี่เหรอเนี่ย มันค่อนข้างยากแฮะ ที่จะใกล้เด็กม.ปลาย ฉันฟุ้งซ่าน จนฉันลืมเรื่องของแฟน2D ฉันไปเลยแฮะ
มันแปลกฮะ ฉันคิดว่านี่มันเป็นวันทำงานปกตินี่ แล้วไงถึงได้มีพี่สาวโคตรสวย หน้ายั่วยวนมาทำงานกับฉันได้เนี่ย
ไง หน้าอกคู่นั้นมันเด้งดีจังฟะ
โคตรสวยเลยเว้ยเฮ้ย ไม่ต้องพูดถึงเลย เธอดูสงบสมเป็นผู้ใหญ่จริงๆ ฉันรับไม่ไหวแล้ว เธอช่างยั่วยวนเหลือเกิน ฉันมองเธอไม่ได้เลย
แม้ว่าเขาจะเป็นคนทื่อๆ แต่เขาก็ยังดูดีและเป็นเด็กขยันทำงานดีจัง โฮชิคุงงั้นเหรอ ฉันไม่ค่อยได้พูดกับเขาเลยนะ
ไม่ดีเลย ดึงขากางเกงขึ้นหน่อยดีกว่า เดี๋ยวกางเกงมันจะเปียกเอา
ว้าว ดึงขึ้นแล้ว ฉันมองมัน ขาของโฮชิคุงอยู่ด้านหลัง อ้ายมันช่างยั่วยวนเหลือเกิน
นี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
เขาเข้ามาแล้ว ไม่นะ ถ้าเขาเข้ามาใกล้มากกว่านี้ ฉันจะกลายเป็นเอโรโกะ เอโรโกะ ถ้าอย่างนั้นต้องจู่โจม โฮโฮโฮโทษทีนะโฮชิคุง เธอควรจะหยุดตรงนั้นนะ
เฮ้ย แล้วไงคุณมายิงเป้าผมล่ะเนี่ย แล้วฉันจะออกไปข้างนอกแบบนี้นะ
แย่หน่อยนะ โฮชิคุง ถอดเสื้อผ้าเธอออกสิ
ไม่เป็นอะไรครับ ผมไม่เป็นอะไร
มันไม่เป็นอะไรที่ไหนล่ะ เป้าเธอเย็นหมดแล้วนะ
อย่าถอดชั้นในผม ฮะ ฉันถูกปลดอย่างสมบูรณ์แล้ว
โฮชิคุง นี่ผ้าเช็ดตัว นี่
เอ๊ะ
ฉันขอโทษนะ เธอรู้สึกอุ่นขึ้นไหม
ครับ
งั้น มาทำงานให้เสร็จด้วยกันเถอะ5 โมงแล้ว ฉันขอกลับก่อนนะ ขอบคุณที่เหนื่อย
ขอบคุณที่เหนื่อยเช่นกัน ผมคิดว่าคราวหน้ามาทำงานด้วยกันอีกนะครับ เพราะงั้นฝากตัวด้วยนะครับ
แน่นอน ฉันจะพยายามให้ดีที่สุด จะได้ไม่เป็นภาระให้เธอ
โอ้พระแม่นารี
ว้า ฮ่า วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย อยากกอดเด็กม.ปลายตัวเปียกโชกจังเลย นี่ฉันให้ความคิดฉันเป็นความจริงเหรอเนี่ย อะไรกันเนี่ย แล้วต่อไปฉันจะเจอหน้าเขายังไงกันล่ะเนี่ย แต่ว่าหน้าของโฮชิคุงในตอนนั้นช่างน่ารักเหลือเกิน เยี่ยมเลย ในขณะที่ฉันยังคงจำความรู้สึกสัมผัสได้อยู่ รีบกลับบ้านและไประบายความรู้สึกในทวิตดีกว่า
นี่ ทวิตคนอื่นแจ้งเตือนเวลาจาก Shingeki no Eroko คนคนนี้มันไม่ปกติแล้ว
โฮชิคุงก็ยังไม่รู้ตัวว่า เขานั้น โดน Shingeki no Eroko เล็งไว้แล้ว
我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵。